สวย ผมเห็นวัวกินตั้งแต่เกียดเอียดไม่เห็นน้ำสักตัวที
แล้ววัวที่ไหนกินเจอะ
แล้ววัวบ้านเคยกินต้มกาหมูกันแล้ว ท่านกินแล้ว ของแพงทุกสิ่งจะไม่รู้กินอะไรกันแล้ว รายได้ได้หิตหนึ่งแต่รายจ่ายมันมาเก่าปีแล้ว
ประหยัดกันบ้างสิอะไรที่มันแพงเราก็อย่าไปกินมันดิ
พอแรงนุกนะจนนะ พอไม่นึกเลยว่านายกอีแรงออกมาปันนี้พ่อตีไปแล้ว จะแรงมาปลือว่าของที่แพงอยากกิน นี่ถ้าข้าวสารขึ้นโลร้อยแล้วไม่หุงกี้เตยกันเลยทีเดียว พอนุกไปหน้าแล้วนายกนี่
ในพื้นที่ภาคใต้อะไรที่แพงที่สุดอะไรแพงอ่ะ ที่ในตลาดนั้นอะไรแพง
ที่แพงนี่ลูกบวบกับ
ลูกบวบแพง
ครับ
ขายยังไง
เหลี่ยมละสิบบาทครับ หน่วยหนึ่งแปดเหลี่ยมนุ่งคิดแล้วนะ ปัดลูกบวบทีหนึ่งเท่าใด ไม่เตโยปลือกันแล้ว
อะไรก็ได้ที่เรารู้ว่าราคามันแพง เรามีที่ดินไม่ใช่เหรอฮะปลูกไว้กินเองดิปลูกไว้กินเองที่บ้านไม่ต้องไปซื้อของใครฮะ อยู่แบบพอดีพอเพียงดิที่ดินเรามีเยอะแยะทำไมเราไม่ปลูกอ่ะปลูกผักอะไรก็ได้ไว้กินที่บ้าน อะไรก็ได้ที่เรารู้ว่าแพงปลูกไว้กินเอง
พอเราปลูกไว้จนก้อนหมด
อะไร
ต้ม
แต่เปียกมีเมียหลวงไหมอะคะ
ล่วงตายแล้วครับ
ตายแล้วเหรอคะ
นั่นนี่ไปนอนโรงพยาบาลสามคืนตายห้องเลย
แต่หมอรักษาไหม
รักษาแล้วแต่ไม่ไม่เหลือไม่ง่ายนี่
เป็นโรคอะไร
อ้วนนุ่มลมแล้วเจี๊ยบพลัน
กายแปลกๆนะ
ปุ่น ปุ่นปุ่นข้าว
ใช่
คนยิ่งภูเก็ตก็ย่อวันนี้มาแล้ว
ไอ้นี่มาแต่แต่ต่างติ้น
ไอ้เรามาไหน มึงมาแรงนะกูมาจะแรงกู
น้องเจ้า
สวัสดีค่ะ
น้อง
ค่ะ
แดดมาแต่นอน้อง
แม่ไม้สะพานหินค่ะ
แม่ไม้จะป่านหิน
ค่ะ
ร้อยแม่ไม้จะป่านลิ้น โยมันลิ้นรถเย็บ
อย่าว่าก็เลย แต่ตึง มานานเดี๋ยวมาน้อง
มาตั้งแต่ตอนเย็น
มาจากตอนเย็น
ค่ะ แต่ก็มาเอ็นตึงเอ็นเหมือนคนเนี่ยว่าคนที่ตอกก็เลยลบกลับไปบ้านไปเอาร่มมา พอมาตึงเอ็นกว่าแจงดีก็กลับไปบ้านเอาร่มไปไว้ แต่กลับมาแล้ว
เห็นไหมตื้อ
อีการในตื้อหลอมจะเวลา
นี่
ค่ะ
พอดีไม่ความว่ามาดเหตุแม่ไม่จะปาดิน
ค่ะแม่ไม้ป่านิน
ต้อยจริงกว่าป้า เหตุตึงมีพัวไหมน้อง
แม่ไม้อะพวกไหนล่ะ ตามมาว่า
เออจริง แม่ไม้ต้องไม้พัวนะ แล้ว เคยได้ไหมล่ะน้องพัว
ฮะ
ว่าพัวนี่เคยได้มามั่งไหม
ได้มั่งอะปะนั้น ปลาปลายปีนี้พวก ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้
แม่มันปลูกปักเถอะ เคยได้
ค่ะ แต่ว่า อยู่กันไม่ได้เหลือกมาแล้ว
เลิก
ค่ะ
แต่พวกน้องอยู่แค่เน้อมาก่อน
คนก้อนอยู่กกร้อย
โคกลอย
ค่ะกกร้อยตีหนึ่งละกัน แค่ตาชัดใจคนหนึ่งกัน
ตาวันเลย
ตาไม่ไม่หมาของฉัน เอออยู่ป่าตองช่อง เพิ่งนึกออก
อ๋อ มึงอย่าตามนะมันเรอขึ้นมาทางภูเก็ตแหละ มันเทลุ่มอย่างเดียวลอย แต่ตอนนี้อยู่คนเดียวแล้ว